สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันอังคารที่ 26 เมษายนเนาะ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับสำหรับแผนการลงทุนในวันนี้เนาะในผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกนะครับ S50 S50 ต้องบอกว่าในช่วงปิดตลาดครึ่งเช้ามีการดีดตัวขึ้นมาฟอร์มฐานเนาะ จะมองว่าเป็น island เนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบราคาของการทำ reversal trend เนาะ ทีนี้ จะเห็นว่ามีการกระโดด gap อยู่นะครับ มีการกระโดดทิ้งลงมาปึ้ง แล้วก็กระโดดกลับขึ้นไป ทีนี้จะเห็นว่าในช่วงการกระโดดของราคานะครับ พฤติกรรมของราคา เขายังอยู่ในช่วงของ gap การกระโดดลง แสดงว่ายังไม่เกิดการ break away gap นะ ยังไม่เกิดการ break away gap เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาติดตามกันว่าหลังจากปิด gap แล้วเนี่ยราคาเขาจะปรับตัวลงไปต่อไหม เพราะฉะนั้นทิศทางตอนนี้ครับเราจะเห็นได้ชัดเจนว่ายังอยู่ใน downtrend เนาะยังอยู่ใน downtrend ก็มีโอกาสนะครับ swing high swing low เนาะย่อ high ปรับตัวลงต่อนั่นเองนะฮะ ก็ ถ้าใครที่จะเข้าสะสมหุ้นแล้วกันนะครับ ก็แนะนำว่า wait and see อีกเช่นกันเนาะยังไม่ค่อยมีทิศทางแต่สำหรับใครที่จะเทรดใน อนุพันธ์ซื้อขายล่วงหน้านะครับ DW หรือว่า TFEX นะ ก็ ดีดเด้งขายตามเทรนไว้แล้วก่อนแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณการดีดตัวนะครับ ยก low ใน time frame 1 ชั่วโมงแล้วนะ ใน RSI ก็ตามเนี่ย แต่จะสังเกตเห็นว่าการรอบการดีดตัวของเขาเนี่ยยังอยู่ในกรอบการออกข้างซะส่วนใหญ่นะครับ ราคายังคงออกข้างในกรอบ 985 นะครับ จนถึง 975 ยังอยู่ในสวิง10 จุดนะครับ ก็ลองดูนะครับ แผนจะประมาณนี้ให้เป็นแนวทางไว้เป็นกรอบ sideway ประมาณนี้แล้วกัน ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ จะตีปิงปองก็ได้นะครับ ก็คือ เพดานเล่นขายนะครับ ติดพื้นเล่นซื้อ แต่จะเห็นว่ามันมีกรอบของการยก low อยู่ เพราะฉะนั้นการยก low ก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งของการเตรียมจะเป็น reversal trend หรือการกลับตัวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายเนี่ย ถ้าใครที่จะเทรด TFEX จริงๆ แล้วราคามันไม่ทำ low ต่ำกว่า 975 อาจจะพิจารณานะครับ เล่น long กลับขึ้นมาก็ได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ Forex Factory กันครับไปที่ข่าวในวันนี้มีอะไรสำคัญบ้างนะครับ จะมีตัวเลข ในช่วง1ทุ่มครึ่งนะครับ จะมี Core Durable Goods Order นะครับคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเนาะ ก็ มีคำสั่งซื้อที่สูงขึ้นทั้ง 2 ตัวเลย บ่งบอกถึงการแข็งค่าของดัชนีดอลลาร์แล้วก็การกดดันราคาทองคำในระยะสั้นๆ ช่วง1 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นกล่องส้มทั้ง 2 กล่องเลย ก็ถ้ามันเป็นจริงตามนี้นะครับ ช่วงเย็นราคาทองคำจะถูกกดดันปรับตัวลดลงอีกแน่ ๆ เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะกดดันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ จะปรับตัวลดลงได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาพิสูจน์กันนิดนึงนะ มาดูที่ XAU USD กันครับ โอ้โห ใน time frame 1 ชั่วโมง เกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ อีก 13 นาทีเนาะ จะปิดแท่งนี้นะ ถ้าปิดแบบนี้ <laughs> ปิดเป็น engulfing ปิดเป็น evening star ปิดเป็นแบบนี้ลงมาเนี่ย พูดได้เลยว่านะครับ มีแรงเทขายมาอย่างชัดเจนเลย ซึ่งจะสังเกตว่าพฤติกรรมของราคาเนี่ยเขาปรับขึ้นมากี่แท่งไม่รู้แหละ แต่เราจะสังเกตเห็นว่าราคาไม่สามารถนะครับเบรกแรงเทขายของแท่งแดงยาวๆก่อนหน้าได้ พฤติกรรมราคาแบบนี้นะครับบ่งบอกได้เลยว่ายังอยู่ในส่วนของ downtrend อย่างชัดเจนด้วยพฤติกรรมราคานะ ถ้าราคาไม่สามารถยืนเหนือ 1907 หรือ 1910 ได้เนี่ย แน่นอนว่าในระยะสั้นๆเนี่ย จะมีการย่อตัวก่อน ตอนนี้บ่ายเกือบเกือบบ่ายสองนะครับ จินตนาการตอน1 ทุ่มเนาะ ถ้า1 ทุ่ม นะครับ ราคาไม่ทำ new low วันนี้จะเริ่มเทรดง่ายละ วันนี้จะเริ่มเทรดง่ายละก็คือ รอประมาณ1 ทุ่มครึ่งใช่ไหมผม live trade แล้วถ้าราคามันลงไปเนี่ยไม่เกิด new low ต่ำกว่า 1890 แล้วกันนะครับ ก็อาจจะเล่นซื้อกลับขึ้นมานะ แต่ทีนี้ประเด็นสำคัญคือถ้าเขาทำ new low ล่ะ ถ้าใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ลงไป oversold ใน Sto เนี่ย Sto ลงไป oversold เกิด new low ก็แสดงว่ายังเป็น downtrend อยู่นะครับ แนวถัดไปอยู่ไหนเนาะหลุด 1 1889 ไปเนี่ย 1855 นะฮะ ลึกเลยไกลลิบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูแล้วกันว่าตลาดจะโหดร้ายขนาดเทขายขนาดนั้นเลยไหม หรือจะย่อยก low เพื่อเตรียมนะครับ ปรับฐาน หลังการพักฐานเสร็จแล้วเริ่มทำ uptrend หรือการ swing up ขึ้นไปใหม่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นในเทรนด์ของการเทรด XAU USD ในวันนี้นะครับ ถ้าใครจะ scalping เปิดใน time frame ย่อยๆ เน้นกลยุทธ์ดีดเด้งขายครับนะ แล้วก็จะมีนัยยะสำคัญอยู่ 2 จุดนะครับ บริเวณ 910 กับบริเวณนะครับ 917 นะตราบเท่าที่ราคาไม่สามารถปิดตัวสูงกว่า 917 ได้นะครับ ยังคงมุมมองเชิงลบ ต่อราคาทองคำและทิศทางของราคาทองคำแล้วกัน อย่างที่ผมบอกแผนไว้เมื่อวานตอนไลฟ์นะครับ เมื่อช่วงเย็นว่า ควรยืน 910 นะฮะ ปรากฏว่าก็ไม่ถึงนะครับ ถ้าไม่ยืน 910 ไม่ยืน 917 นะครับ จบแล้วฮะ ก็ยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่นะครับตราบเท่าที่ราคายังไม่สามารถกลับไปสูงกว่า 910 ได้ ตรงบริเวณ 910 ถึง 917 เนี่ย เขาเรียกว่า gap สุญญากาศนะฮะ ราคาจะผันผวนได้ค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นทันทีที่ราคาหลุด 910 ได้มีโอกาสแถมขึ้นไป test หรือทดสอบแนวต้านบริเวณ 917 ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาชัวร์เป็นเทรนด์ uptrend เนี่ยหรือกลับตัวเตรียมที่จะเป็นขาขึ้นรอบใหม่เนี่ยควรยืนเหนือ 917 ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตราบเท่าที่ราคาต่ำกว่า 910 ดีดเด้งเล่นขายนะครับ ดีดเด้งเล่นขายนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูการยกตัวหรือการยก low บริเวณ 9 1894 นะครับ 1890 ที่ให้แผนไว้เมื่อวานอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าถ้ายก low เราจะเปลี่ยนฝั่งกลับมาเล่นซื้อนะครับ ประมาณนี้สำหรับทิศทางของราคาทองคำแน่นอนครับ ทองคำยังไงน้ำมันก็อย่างนั้นฮะ แผนเดียวกันรูปแบบเหมือนกันเลย ทดสอบแนวต้านไม่ผ่านนะครับ เตรียมลงมาทดสอบ ทีนี้ต้องลุ้นกันว่าการทดสอบ low ของราคาทองคำและราคาน้ำมันเนี่ยจะยก low หรือ new low นะครับจะยก low หรือ new low เดี๋ยวไปพิจารณากันอีกทีช่วงเย็นแล้วกันประมาณทุ่มครึ่งเนาะโอเค อีกไฮไลท์หนึ่งครับ BTCUSD เนาะ คือ หลังปิดไลฟ์ Facebook เมื่อวานนะครับ ก็ตอบคำถามนักเรียนใน Zoom เนาะก็ให้แผนไว้ประมาณนี้ ปรากฏว่าเหนือตลาดตอนเช้ามายืนได้ไว้ยืนได้ 38,400 ยืนไหมยืนจ้ะยืนนะ เข้าซื้อกันตรงนี้นี่คืออิ่มหนำนะฮะ 38,400 ครับ ทำกำไรไป 2,000 จุด ไม่เลวไม่เลวถือว่าโอเคเลย 2,000 จุดนะฮะทีนี้ประเด็นสำคัญไฮไลท์สำคัญมาเลยคือ เบรกได้ไหมอ่ะ 40,900 ตรงเนี้ยเบรกได้หรือเปล่านะครับเบรกได้หรือเปล่า ถ้าเบรกได้นะครับ ถ้าเบรกได้โอเค เบรกได้เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนว 41,000 42,000 นะครับ ถ้าเบรกไม่ได้ ถามว่ายังคงเป็น downtrend อยู่ไหมนะครับ จะสังเกตเห็นว่า overbought ซักขนาดนี้แล้วนะครับ แนวค่าเฉลี่ยจริงๆก็คือยังหลุดกรอบค่าเฉลี่ยอยู่แหละ ถามว่าโดยระยะทางของราคาแบบนี้นะครับ มีโอกาสเป็น downtrend อยู่ไหมยังมีอยู่นะ ถ้ายังมีอยู่แบบนี้นะครับ ถ้ายังมีอยู่แบบนี้ โอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลงมีอยู่ไหม มีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ ยังมองมุมมองนะครับว่าเป็นดีดเด้งขายเป็นหลักแล้วกัน แล้วถ้าใครที่หาแนวนัยยะสำคัญของการ break off นะครับ หาแนวนัยยะสำคัญของการ break off ในการเปิดสถานะซื้อขายนะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับ จุดที่น่าสนใจเลยก็คือ บริเวณนะครับราวๆ 40,900 ตรงนี้ถือว่ามีนัยยะสำคัญ ถ้า break off ขึ้นไปได้เนี่ยครับเขาจะ break ขึ้นไปได้ค่อนข้างรุนแรงเนาะ แต่ถ้า break ไม่ได้นะครับ ย่อก่อนใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยจะย่อลงมาก่อน ก็มีลุ้นในการทำ new low ต่ำกว่า 38,000 ลงไปนะครับ ตามเทคนิคของพฤติกรรมราคาแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็ดีดเด้งขายนะครับ น้ำมันดีดเด้งขาย XAU ดีดเด้งขาย แสดงว่าถ้าพฤติกรรมผลิตภัณฑ์การลงทุนต่างๆ มันเป็นประมาณนี้มันต้องมีตัวที่สอดคล้องกันถูกไหม เราไปดู US กันนิดนึงปิดท้ายนะครับ US 10Y ครับ bond yield จะสังเกตพฤติกรรมว่าเมื่อวานอ่ะทำ double top แล้วหลุดร่วงลงไปแล้วนะ นึกว่าจะร่วงแรงร่วงยก low เฉยเลย เห็นไหม นึกว่าจะร่วงแรง แรงปะแรงอยู่แต่ทำไม ยก low นะครับ พอพฤติกรรมของ XAU เขายก low แบบนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มมี swing up นะครับ พอเริ่มยก low เนี่ย มันเริ่มเป็น swing up จะสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยพฤติกรรมเขาพยายามขึ้นไปทดสอบ next line เดิม next line คือคอของตัว M เนี่ยตัว M double top ตัวนี้ขึ้นมาทดสอบ ถ้าทิ้งลงไปนะครับ ถ้าวันนี้bond yield ทิ้งลงมา คือไม่สามารถ break neckline ตัวนี้ได้นะครับ โอเค จะเป็นทิศทางที่สดใสในส่วนของ XAU USD Bitcoin นะครับ แล้วก็ทองคำแล้วก็น้ำมันด้วยแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าไม่สามารถนะครับ ถ้าไม่สามารถทดสอบแนวนัยสำคัญดังกล่าวได้นะครับ ไม่สามารถทิ้งตัวลงไป หลังจากทดสอบแล้วก็อยู่ๆยก low ขึ้นต่อเนี่ย อันนี้งานเข้านะฮะ อันนี้จะเรียกว่างานเข้าเลยทีเดียว ก็คืออยู่ๆ break neckline ขึ้นไปได้แบบนี้นะฮะ จะงานเข้าเลยทันทีนะครับ ก็คือจะส่งผลให้เกิดการร่วงลงต่อหรือการปรับฐานลงไปต่อของ XAU USD แล้วก็ WTI ที่เป็นน้ำมันทองคำนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลุ้นกันแล้วกันว่าการย่อของการตัด Sto ชุดนี้ของUS 10Y หรือ bond yield ตัวนี้ครับ จะยก low หรือ new low มีให้ลุ้นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันจริงๆ ในปฏิทินข่าวการลงทุนในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันหัวเลี้ยวหัวต่อครับ เป็นวันเลือกเทรนด์เลือกทิศทางของในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุน ก่อนที่จะมีปัจจัยเชิง fundamental เข้ามากำกับในวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยนะครับ จันทร์อังคารนี่ถือว่าเป็นสวิงเลือกเทรนด์แล้วกันนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ วาง stop loss ควบคุมความเสี่ยงในการลงทุนทุกด้วยนะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทิศทางแล้วก็แผนการลงทุนสำหรับนักลงทุนทุกๆท่านในวันนี้ที่ได้รับชมรับฟังนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปออกมาในแต่ละวันด้วยนะครับ ก็ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนวันนี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง